ครับผมก็กราบสวัสดีสมาชิก ที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าเครื่องดูดฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่น iMAX นะครับ iMAX ที่ผมเพิ่งจะซื้อมานะครับ ซื้อมาโดยที่ยังไม่ได้ใช้งานเอามารีวิวแบบ เรียวๆกันเลยนะครับว่ามัน ยังไงนะครับผมเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดสามสิบลิตรนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ภายในกล่องนะครับเอาแบบเร็วๆเลยนะครับภายในกล่องภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องก็จะมีนะครับ ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องพร้อมถังนะครับตัวเครื่องพร้อมถัง แล้วก็ไส้กรองตัวนี้นะครับ ประกอบอย่างนี้นะครับเสียบเข้าเลยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นการอย่างนี้นะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีล้อสี่ล้อนะครับล้อสี่ล้อ ล้อสี่ล้อนะครับล้อสี่ล้อ ผมได้ล้อแบบ พิการมาด้วยล้อหนึ่งนะครับ ตะขอ เกี่ยวสายไฟนะครับ ที่เสียบท่อนะครับสี่อันนะครับ สกรูถุงสกรูนะครับหูจับ หูจับนะครับตัวนี้ผมประกอบไปแล้วหูจับนะครับหูจับผมยึดสกรูสองตัวนะครับหูจับนะครับ ก็จะมี ท่อดูด นะครับท่อดูดท่อดูด ท่อนั้นเป็นท่อเฟกดูดนะครับมีท่อ ท่อดูดเหมือนกันนะครับแต่เป็นท่อแข็งนะครับสี่ สี่ท่อนนะครับสี่ท่อน แล้วก็จะเป็น หัวดูด สองชนิดนะครับ สองชนิดนะครับ ผมจะเก็บไว้ลงกล่องไว้ คู่มือและใบรับประกันนะครับเครื่องตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ ให้เราเขียนใบรับประกันส่งกลับคืนบริษัทนะครับ ถุง เก็บฝุ่นนะครับถุงเก็บฝุ่นที่มา พร้อมนะครับ โอเคครับผม ก็จะเก็บไว้ในกล่อง มาดู รายละเอียดข้างกล่องกันว่า เขา ว่ายังไงบ้างนะครับ รายละเอียดข้างกล่องนะครับ ก็ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับผมเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ เหตุผลที่ผมซื้อมาคือมันตรงกับงานผมคือ มันมี เต้ารับในตัวเต้ารับที่เสียบไปยังอุปกรณ์พวกเลื่อยพวกอ่าสว่านพวก จิ๊กซอว์ที่ผมทำงานไม้นะครับ มันมี ที่เสียบเต้ารับและเป็นระบบ Auto Switch คือเมื่อเราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่ ที่เราใช้นะครับ พอเสียบทำงาน เครื่องตัวนี้ก็จะทำตามนะครับพอหยุดเครื่องนี้ก็จะหยุดตามนะครับ มันดีตรงนี้แหละครับเพราะเราต้องการดูดฝุ่นเวลาที่เราทำงานนะครับผม เครื่องตัวนี้ขนาดกำลัง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ มีระบบ เป่า ระบบดูดนะครับดูดในที่นี้คือดูดเปียกดูดแห้งแล้วก็เป่าลมนะครับผม อุปกรณ์ที่แถมก็จะ เหมือนที่ผม ให้ท่านดูเมื่อกี้นะครับผม นะครับเป็น Dry Wet Vacuum นะครับคือการเป่าด้วยนะครับ นี่ครับขนาด สามสิบ ลิตรถังสแตนเลสนะครับผม มีระบบ Auto Switch เห็นไหมครับมีระบบ Auto Switch ผมจะทำให้ท่านได้ สาธิตให้ท่านได้ ดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีรับประกันหนึ่งปีนะครับใช้ไฟบ้านเรานี่แหละครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะประกอบให้ท่านได้ดูนะครับว่าประกอบยังไงนะครับ ส่วน หูนี่ผมประกอบไปแล้วนะครับ มือจับตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเสียบอย่างนี้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ผมจะประกอบให้ท่าน ได้ดูว่าการประกอบ ชิ้นส่วนตัวเสียบ ท่อกับลงตรงนี้นะครับ เสียบดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ดันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ เราก็จะเอาสกรูที่เหลือจากหูจับสี่ สี่ตัวพอดีนะครับ สี่ตัวพอดีนะครับมาขัน เพื่อให้ แน่นนะครับ เอาพอแน่นมือนะครับ อย่าใส่จน เกลียวมันรูดนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์จะ ละหลวมไปเลยนะครับ ครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับขันสกรู สแตนเลสนี้ ผมคาดว่าน่าจะเป็นการเคลือบนะครับหรือเป็นสแตนเลสอีกเกรดนะครับเพราะว่า ปลายแม่เหล็ก ของไขควงนี้ยังดูดติดอยู่ถ้าเป็นเกรดสามศูนย์สี่ไม่น่าใช่ครับ น่าจะเป็นอีกเกรดนะครับเพราะว่าปลายแม่เหล็กยังดูดได้อยู่นะครับ หลายๆท่าน ซื้อไป เข้าใจผิดกันหลายคนว่าสแตนเลสไม่สามารถ นะครับ เอาแม่เหล็กมาดูดได้นะครับสแตนเลสบางเกรด สามารถเอาแม่เหล็กดูดได้นะครับถ้าเป็นศูนย์ สามศูนย์สี่จะดูด แม่เหล็กไม่ติดนะครับตัวนี้เราก็จะประกอบล้อเข้าไปนะครับ เสียบมันมีรูเสียบอยู่แล้วนะครับก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบไปให้มันสุดนะครับ โอเคครับ พอเสร็จก็ เป็นเรามาลองประกอบกันเลยนะครับ และทดสอบการใช้งานให้ท่านได้ รู้ว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับผมถึงได้เลือกซื้อตัวนี้นะครับ อ๋อตัวนี้มันอยู่ข้างล่างผมก็มั่วเลย โอเคครับผมประกอบเสร็จแล้วเนาะ จะเป็นหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับไม่หนักนะครับกำลังพอดีพอดีนะครับ กำลังพอดีพอดีนะครับ พอดีพอดีเลย นะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มาฟังเสียงกันเลยดีกว่า โอ้เสียง และแรงใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเอา สายดูดออกมาใช้งานดูครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นการ รูนี้เป็นดู เดนน้ำเวลาเราดูดน้ำนะครับเนี่ย ข้อ ควรระวังนะครับเวลาท่านดูดน้ำนะครับผมสำหรับท่านมือใหม่ที่ไปนะครับ กรุณานะฮะ ดึงตัวนี้ออกด้วยนะครับ ดึงตัวนี้ออกนะครับกรณีดูดน้ำนะครับ ดึงไส้กรองกระดาษออกด้วยนะครับ เรามาดู ครับ โอเค มาดู ฝั่งดูดนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งที่อยู่หน้าปลั๊ก ฝั่งที่อยู่หน้าปลั๊กนะครับเป็นฝั่งดูดนะครับฝั่งดูดนะครับเป็นฝั่งดูดเนาะ เป็นฝั่งดูดฝั่งดูดนะครับเป็นฝั่งดูด เป็นฝั่งดูด ผมมีฝุ่นอยู่แล้ว นี่นะครับถ้าท่านเห็นนะครับ ดูดฝุ่นนะครับ โอ้ดูดแรงมากครับแรงมาก แรงมาก เดี๋ยวดูข้างในกัน ก็จะเอาเข้ามาเก็บในถังนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ เก็บในถังลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ มาลองเป่ากันดู เป่าก็จะอยู่ ฝั่งด้านหลังนะครับ ลองเป่ากันนะครับ ขอฝุ่นนี้น้อยนะครับ เป่าครับ อือหือฝุ่นตลบอบอวน เป่านะครับ อือหือ ดูดน้ำก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคผมทีนี้ผมจะลองกับเครื่อง ใช้ไฟฟ้าผมนะครับใช้ไฟฟ้า ว่ามันใช้ร่วมกันได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาก่อน ตัวช่องนะครับ ผมจะลองกับ ตัวจิ๊กซอว์ผมเลย ให้ท่านได้รู้ว่ามันดูดจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ท่านเห็นภาพผมก็จะเอา เศษ ขี้ไม้ผมมาวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ วิธีการ ช่องตัวนี้จะเป็นวงกลมนะครับ ช่องรูกลมนะครับ ช่องรูกลมนะครับ ให้ท่านได้เห็นนะครับ มันเป็นรูกลมนะครับ ถ้ามีปลั๊กเป็นแบบแบนนะ ท่านต้องหาตัวแปลงมาใส่นะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไป อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ ปรับดูดให้ท่านปรับไปสองขีด ทีนี้ปรับอัตโนมัตินะครับ ให้ท่านปรับมาขีดหนึ่งขีดนะครับ แล้ว ทีนี้ถ้าท่านกด ตัดไม้หรือทำอะไร ผมจะกดให้ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือข้อดีของเครื่องที่มี ออโต้นะครับ นี่แหละครับ คือเรากดเราต้องการดูดฝุ่นออกจากเครื่องนี้คือเวลาตอนเราตัดนะครับเรากดไปเครื่องนี้ทำตาม เมื่อเราหยุดเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็จะรันไปประมาณ ผมว่าสิบวินะครับสิบวิ สิบวิ ให้ท่านดูฝุ่นตัวนี้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้วางไว้ตรงนี้ ผมจะกดให้นี้เครื่องนี้ทำงานนะครับ ตอนเครื่องนี้ทำงานสมมุติเหตุการณ์นะครับ ไม่น่าใช่สิบวิแล้วมากกว่านั้นอยู่ นี่ครับ ข้อดีของเครื่องดูดฝุ่นระบบ Auto Switch ที่มี ตัว ปลั๊กอยู่ในตัวนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ และยี่ห้อนี้ ค่อนข้างที่ทำราคามาค่อนข้างถูกนะครับ ถูกมาก เพราะว่าผมดูหลายยี่ห้อแล้ว หลายยี่ห้อแล้วมันมันทำราคานี้ไม่ได้ครับ เพราะว่า ระบบ Auto Switch เนี้ย ส่วนมากจะไต่ระดับราคา โอ้ สามพัน up สี่พันห้าพันขึ้นไปครับ มี D-Max โอ้ย iMac ครับ ผมโทษที มี iMac นะครับ โอ้ พูดเป็นรถ ปิกอัพไปได้ มี iMac ตัวนี้นะครับ ทำออกมา ตอบโจทย์ผู้ที่ มีงบประมาณไม่มากนะครับไม่เกิน สามพัน บาทและก็จับเป็นราคาจับต้องได้และ เป็นถังขนาดที่พอดีเลยนะครับสามสิบลิตรนะครับกำลัง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ผมว่าโอเคโอเคเลยละครับสำหรับผม โอเคเลยนะครับผม คือ ส่วนปลั๊กที่ต่อพ่วงนี้ครับ ต่อพ่วงนี้ มันให้กำลังสูงขีดจำกัดสูงสุดคือ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์นะครับปลั๊กตัวนี้กำลังของเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์แต่ปลั๊กตัวนี้ สามารถใช้กับเครื่องไฟฟ้าได้ สูงสุด สองพัน วัตต์นะครับเครื่อง พวกนี้ผมก็ไม่ได้เยอะนะครับ พวกนี้ก็ห้าร้อยวัตต์เอง เหลือๆครับเหลือๆเหลือๆเหลือๆบอกเลยครับว่าเหลือๆเหลือๆ เหลือๆเลยนะครับ ก็ ให้ท่านสมาชิกทุกท่านได้พิจารณาดูนะครับว่า ตัวนี้เหมาะกับงานของใครก็จัดหาซื้อไปใช้งานครับสำหรับผมก็โอเคสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเพราะว่ามันดูดเป่าดูดแห้งดูดน้ำแล้วก็เป่าได้นะครับ ดีเลยนะครับตัวนี้ครับ ก็ ผมไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆนะครับคือผมซื้อด้วยเงินผมผมเอง ซื้อมาใช้เองนะครับให้มันตรงกับหน้างานนะครับซื้อมาใช้เอง แมนแมนครับผม ก็ สำหรับทุกท่านที่มองหาเครื่องดูดฝุ่นที่มีระบบสวิตช์ Auto Switch นี้ในตัวนะครับเพื่อทำงานไม้งานต่างๆที่มีฝุ่นนะครับต้องการเก็บฝุ่น ต้องการดูดฝุ่นใน เวลาทำงานนะครับ พิจารณาเครื่องนี้ครับค่อนข้างดีเลยนะครับ ดีมากเลยผมชอบนะครับผมชอบโดยรวมผมชอบ เพราะว่างานประกอบก็ดีครับงานประกอบก็ดีไม่ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ นี่ครับ ก็ฝากไว้ ให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมมีหน้าที่แค่มารีวิวให้ทุกท่านได้เห็นนะครับแบบรีวิวแบบเรียลไทม์ที่ผมเพิ่งซื้อมาไม่ได้ใช้งานก่อนที่จะมารีวิวประกอบให้ท่านเห็นนะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับผม สุดท้ายนะครับก็ฝาก ติดตามนะครับฝากกดไลค์นะครับ ช่อง YouTube ผมฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายๆ ตัวนะครับหลายๆยี่ห้อที่ผมซื้อมาทำงานไม้ผม เดี๋ยวพอมีเวลาผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า มีตัวไหนบ้างและก็มีอะไรภายในกล่องและใช้งานแบบไหนนะครับผม ผมช่างอรรถเซอร์วิสนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังขอบพระคุณมากครับ